ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนพี่น้อง คนหลายกระโดดมาซื้อของ กลับมาหาพ่อหาแม่วันพ่อวันแม่นี่อะไรเนาะ โอ้ยโหย่างเลยใดแล้วพี่น้อง คนแน่นเลย โอ้ มีอย่างขายในยามนี้ บ่ได้มานานละ อยากได้กระเทียมหอม
แม่มัน3 โลเขาขาย40 บาท
เห็นแต่คนบัดนี้ ย่างเลียมๆพี่
170ค่ะ
กบน้อย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อใส่ถุงให้เด้อที่ใส่ตัก เทแล้ว
โอ้ยมาเลยเนาะ
โอ้
ถุงเท่าไหร่อันนี้
ตักก็เด้อเอ้ย
ถุงเท่าไหร่จ้ะนี่
340
340
200 โต
200 โต
200 โต
แล้วก็เอาตั๊กแตนงามๆกิน
ตัวนี้170
อืม
ตัวใหญ่ อุ้ย ห้องเลย
กระปูออก ค่อยให้หอยให้กับเจ้า โล100 บาทอันนั้นนะ
เจ้าเจียวกบบ่ย้าย
แดง
ปีขอไปนะครับ
อันนี้เรา250เอา200ก็ได้มะเหลืออยู่จานเดียวโลเดียวด่าโลหนึ่งเอา200วันนั้นหนูปลาเทียมจ้าปลารวม
อยากได้กระเทียมเนี่ยงามอยู่นะ กระเทียมหอมแดงพวกนี้แหละ หอยเชอรี่
4 โลเลย
เชอรี่
ขายเราโล2 โล 50ค่ะ ขายเราซะ2 โล 50ค่ะ
2 โลแล้ว
2 โล 50ว่าติ แก่อยู่บ่ บีบเบิ่งดูบ่ ยังไปเอาบีบตัวเพิ่นแก่เลย บีบข้างใน
โลน้อย โอเค
อ๋อ
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ
เออ
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ โลละ 30
ไป เออ ออกมาค่อยซื้อ
รถกระบะโตโยต้านะครับ นหนูขอไข่ 250 นครพนมนะครับ
เพราะว่ามันมีขยะ
อืมกระเทียม
กรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับ
เอาจักโลแม่
เนื่องจาก จอดรถ กีดขวางจราจรนะครับ รถข้างด้านในออกไม่ได้นะครับ รถโตโยต้านะครับ
อืม ผักอันนี้กำเท่าใด กำจักบาทอันนี้
20 บาทจ้ะ
โอ้
ให้มัด10 บาท
อ๋อ มีสองราคา
เดี๋ยวเอาไปฝากไปเด้อจานสามจานร้อย
หึ อ๋อบ่เห็น แมงดา
ตัวละ20สามตัว50จ้ะ
ตัวละ20
แดงดา
อืม
เอาโซ่เอาโซ่เอาโซ่ มาตามหาเจ้า ก็บอกคือบอกกินแน่ บ่เจ้าก็บ่เจ้าบ่มีของ อันบ่แม่นบ่มีของ
อืม
บอกซอยเดียวนะบ่
อันนี้มาแล้วเนาะ
อะไร
บักกอก
อ๋อ เขายังบ่หลายปานใดดอกเริ่มมา
หอยนานี่แหละพิลึก
เอา
ไป
ก่อนเก้า
อ๋อครับ
หอยยัง
อืม
ไม่แห้งมาจ้า
ไม่ขึ้นรถ
อันนี้จานเท่าไหร่ค่ะ
มาเด้อปลาเด้อ
ตัวนี้ 50ตัวนั้น100
แม่เหรอป้า เอาไข่เข้านี่แผงละ60 บาท ถือเนี่ยเด้อ มีอย่างนี้
บ่ได้60 บาทจ้ะ
ได้แล้วพี่น้อง ได้บักเข่งกับมะเขือเทศ ครั้งแรกที่ได้กินหมากอันนี้บักเข่งนี่ เอาไข่ก็บัดนี้ เพิ่นเราบอกไข่นี่ ไข่เข้า
แผงละ60 บาทครับสองแผงร้อยสองแผงร้อยมามามาสองแผงร้อย
จะได้
ได้ได้ครับ
อันนี้เด้
แผงเดียวครับคือกันคือกันครับคือกันคือกัน
เขาไข่เขาสองแผงร้อย
แผงละ60ครับ
อันนั้นนะครับ
โอ้แผงร้อย
คัดเอาพอครับสองแผงร้อยเอาเลยนี่100นะครับ ผมให้ไปเลยเลย
ราคาเราเนี่ยปล่อยแล้วปล่อยแล้วมาเบิ่งเอามาเบิ่งเอา
แผงร้อย
อันเดียวกันครับ อันนี้ลูกใหญ่สำคัญ
อันเดียวกันเบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันผม
ก็แผงเดียว
อันเดียวกัน
ปล่อยแล้วมันปล่อยราคานะ
แผงนี้แหละ
นี่แหละครับ มันเป็นนี่แหละครับ
อันเดียวกัน
นี่แหละครับกินได้ครับ
ไอ้เอามาได้สองแผงนะ
เด็กน้อยยังมาก จะมากเด็กน้อย ไอ้ตอดอาหารปลาเจียว
เอาเลยนะครับสองแผงร้อยนี่
เอาสองแผงร้อยสองแผงร้อย
กิน
ถ้าแผงเดียวจะ60เลยนะครับ
แผงเดียว60สองแผงร้อย
เอาแผงเดียวนี่แหละ
สองแผงได้แผงละ50นี่บอกเพิ่นเอาสองแผง100นี่ชื่อแผงละ50
เจ้าเอาช่องเพลงร้อยช่องเพลงร้อยเลย
ไข่แผงนึงจะ
20 บาทนี่คือมันแจก20 บาทเอาว่าผู้ใดเอา
นี่จับกัน
เพิ่นให้แผง50แล้วบัดนี้
เจ้าน่าจับไว้
นะเห็นบ่ฮะปั๊บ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 ใส่รถ
แห้งมันไปไว้
เอาเป็น
แผงละ60 บาทครับ60 บาทสองแผงร้อยสองแผงร้อย
เอาจับไม่ยากได้ใคร
สองแผงร้อย
60 60 สองแผงง่ายครับไป
เออ จาก60เหลือ50
60 บาทนะครับเด้อ
50
ใส่ข้าวแผงละ60 บาทสองแผงร้อยนะครับปล่อยราคาดาวสองแผงร้อย
เอามา มานั่ง
สองแผงร้อยเด้อสองแผงร้อย
เอามอเตอร์ไซค์มาได้นี่พี่น้อง จะถือเมื่อเดียวใดเนาะวันนี้ <laughs> มือเดี๋ยวพากันเอามอเตอร์ไซค์มา ไปเดี๋ยวไปย่างโซนพุ่นบัดนี้ เพราะว่าเขาเป็นขาลุกกลับแล้วจ้ะเขาเล็งไว้แล้วว่าเขาจะเอาอย่างขากลับเขา ก็สิซื้อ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 อย่างเดียวเลย ปูนาได้นี่เนาะ รางวัลที่ 1อยู่นี่เลยนี่เนาะ
มือที่อยาก
กันที่บ้านบ่ได้ย่างอ่ะ
บางอย่างเราหาเองได้เราคือสิบ่ซื้อดอกจ้ะ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ซื้อแต่ที่เราอยากได้ นี่
จานละ 50 บาทจ้า ปอกเองเลยจ้า หน่อไม้จ้า
ขายแนวใดหมากผีพวนนะ หมากผีพวน หมากผีพวน
จุกละ 20
จุกละ 20
หน่อไม้กระแสนจ้า
จานเท่าไหร่ก่อน
จานละ
50 บ่ได้หลายเด้ เพิ่นก็จุกละ 20 น้อยเดียว
วางไว้ดิ น้ำยายอันนี้ดิ
เอ้ย เห็ดบกบ่เคน หรือว่าเห็ดไอ้นี้ เออ เห็ดแขนนาง บ้านเพิ่นมีแล้วเนาะ บ้านเฮาเลย อู้ เกี่ยวข้าวพุ้น จิรอจิปลูก แล้วก็บกออกมาแล้ว
เอาตังค์ แพงเด้อขวดละ
ส่วนแต่หอยเนาะ หอยนานี่ หอยนานี่หลายอีหลี ผีพวน บ้านเพิ่นคือหน่วยน้อยกว่าเฮาเนาะ
เอามาพี่พวนไว้
เอาทุนขอ 80 เปรี้ยวไหม ไม่ได้
ให้น้องอดาชิม ได้ ได้
ตัวนี้ผมได้ 80 ครับ เต็มที่เลย ผมเอาทุน
กลับมาถึงบ้านละ มาเบิ่งกันว่าได้หยังแน่
หมากลำไย ลำไยระบาด อาละวาดขนาดลำไย
ไปตลาดต้องได้ลำไย ช่วงนี้ลำไยถืกโลละ 20 กินลำไยช่วยชาติ เออ ไอ้อย่างอีก
20 บาท
มะนาว20
แตง
ได้เทามาลาบ20จะเป็นได้ลาบอยู่บ่ละลืมซื้อปลาทู
เปื่อยมืดแล้วบอก
เออ การฮ้อนเผื่อมาถึง
มีปลาทูแมวอยู่เหรอ
เอามีปลาทูแมวอยู่ มีอย่างอีก โลละ
ผมแมว
35หอมแขก มะเขือเทศครึ่งโล25 บาท กระเทียมโลละ50 บาท มะเข่ง
โอเค
จุกละ10 บาท
ต้มละ
ต้มเรียบร้อย จุกบักใหญ่10 บาท
จ้า กินบ่เป็น
มามามา มารีวิวต่อได้อย่างอีก ลูกไหน20 บาท
เชอรี่ดอย ลำมังกร
แก้วมังกรโลละ10 บาท
โล10 บาท
โลครึ่ง ไข่แผงหนึ่งแผงละ50ตอนแรกว่า60เอาโลดเอาโลดลูกค้าขาประจำพะนะ เดือนหนึ่งขอไปทีนึงว่าข่อยขาประจำจาก60เหลือ50
ดาทางกินไข่
เอาไปหนึ่งใหม่ก่อน
แตกมาละ
ไข่ข้าว ได้เนื้อมาครึ่งโล ได้อย่างอีก พักอันนี้
นี่แหละทำมันนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
ฮ้อนคนหลายหลายตลาดก็ได้
ถือมาเกือบบรอดเอามอไซค์ไปพะนะ
คนหลายเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาว คนแน่นตลาดเลย
แม่น เพราะว่าบางคนเพิ่นก็หยุดยาว3-4มื้อเพิ่นกลับบ้านเนาะ
โอ้หยุดยาวอีกเดี๋ยวหยุดแต่วันศุกร์
มื้อนี้ก็เลยพากันไปซื้อของอยากของกิน คนจนแน่นย่างจนบ่ขนาดว่าเราไปสวยได้นี่
นั่นนี่ สวยแล้วฮ้อน
เราไปถึงเกือบ10 โมงเลย
ตอนเช้าไปขึ้นหมักผีพ่วนเด้ก็เลยได้ไปสาย
ก็เพื่อของขึ้นก็8 โมงเลยเนาะ
ก็เลย ของขึ้นจากฝั่งโค้ง
แต่ติ๊กอยากไปซื้อนี่หลักๆนี่คือพวกกระเทียมนี่มันถูกอยู่ตลาดบ้านเองหัน70หรือ80นี่ไปพุ่นฮัลโหล50 เนาะ
ตลาดลาวแบบ ไม่มีอย่างเท่านี้มีแต่หอยกับปู
ป่า
ปลากับหลาย
เนาะเฮ็ดก็บ่หลาย
หอยกับปู
เนาะหลักๆค่ะ
หอยเชอรี่หอยนาหลายปะครับ
บ่แม่น หอยนา
หอยนา
หอยขี้กระต่ายค่ะ
กับ ปูนา หลายที่เหลือก็
อีจะล้อเลย
ทั่วไป จะล่อมาแล้ว
อีจะล้อเออยามค่ะเออจิโปมหรืออีจะล้อ
จิโป่ม มาแล้ว กบน้อย
เนาะ กบน้อยธรรมชาติ
น้อยจังหน่อยก็เขียดน้อย เนาะจังหน่อยเขียดน้อย
แม่น
เนี่ย ตลาดนานๆได้ไปเลาะ
บักนาวกับผู้ ตลาดบ้านเฮา10 บาทได้6 หน่วย ไปตลาดลาวเบิ่งดูนะ20 บาท
อยู่ใกล้อยู่นะแต่ไม่ค่อยได้ไปหรอก
20 หน่วย
นานๆไปที
ห่างจากบ้านสาวติ๊ก20 โลเนาะตลาดนัดท่าอุเทน
ใช่ขับรถเครื่องไปครับแป๊บเดียว
เอามอไซค์ไปมื้อนี้
ได้ทำน้ำหมักนาวกิน
เป็นตาน้ำหลาย
เป็นตาน้ำหลายดี
เออ
นี่มันแก่เต็มที่
ถุงละ 20 บาท
แก่จัด
บ้านเองอะหกหน่วย 10ยังวะ อ่ะแต่เลยขอตัวเอ็ดใหญ่เอ็ดกินก่อนพี่น้องกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงกับสติ๊กสีลาบเนื้อพี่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 
แล้วข้าวอิดหิวข้าวแล้ว
ถุงพี่
เอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาเปลี่ยนบรรยากาศมือนี่
<laughs> ผลไม้เต็มเลย